เริ่มแล้วเทศกาลดิปาวลีชาวพุทธฮินดูแห่บูชาพระแม่ลักษมีแน่นค่ะ วันที่ 6 ธันวาคม 2567 ที่ชั้น 1 ศูนย์การค้ามาร์เก็ตวิลเลจหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายสิทธิชัยสวัสดิ์แสน รองผู้ว่ารักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เป็นประธานเปิดกิจกรรมในเทศกาลดีปาวลีเฟสติวัลหัวหิน 2024 มีนางสาววรการถาวรรองผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานประจวบคีรีขันธ์ นายอติชาติชัยศรีรองนายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน พันตำรวจเอกไพฑูรย์พรหมเขียนผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองประจวบคีรีขันธ์ นายพีรกรบุญยโชติจินดาประธานชมรมธรรมด้วยใจ สมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวหัวหินชะอำ ชมรมหัวหินวูเมนคลับ สภาวัฒนธรรมอำเภอหัวหิน พร้อมด้วยแขกผู้มีเกียรติชาวไทยเนปาล อินเดียกว่า 300 คนร่วมในพิธีและขอพรพระแม่ลักษมีอย่างต่อเนื่อง นายพีรกรบุญยโชติจินดากล่าวว่า ชมรมทำด้วยใจร่วมกับสมาคมไทยเนปาลี การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานประจวบคีรีขันธ์ เทศบาลเมืองหัวหิน สมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวหัวหินชะอำ และชมรมหัวหินวูเมนคลับ จัดกิจกรรมในเทศกาลดีปาวารีเฟสติวัลหัวหิน 2024 ซึ่งเทศกาลดังกล่าวที่คนไทยเรียกว่าดิวารีหรือดีปาวารี เป็นเทศกาลแห่งแสงที่คนฮินดูถือปฏิบัติสืบเนื่องกันมานาน ใช้แสงสว่างเป็นสัญลักษณ์สำคัญร่วมบูชาพระแม่ลักษมี เทพีแห่งโชคตามความเชื่อ และสะท้อนความหมายของการเริ่มต้นชีวิตใหม่ เป็นประเพณีแห่งศรัทธาชาวพุทธฮินดูในพื้นที่ต่างๆ สืบต่อมายาวนาน นับเป็นเทศกาลที่มีความสำคัญทางศาสนาและวัฒนธรรม ที่แสดงถึงความหมายแห่งแสงสว่าง การชนะความมืดมน ในมหานครทั่วทุกมุมโลก ได้มีการจัดเทศกาลดิวาลีอย่างยิ่งใหญ่รวมถึงกรุงเทพมหานครอีกด้วย สำหรับหัวหินปีนี้จัดขึ้นเป็นปีแรก เป็นโอกาสในการกระชับความสัมพันธ์อันดีงามของคนที่มีความเชื่อและศรัทธาในองค์พระแม่ลักษมี ทั้งคนไทย เนปาล อินเดีย โดยมีสมาคมไทยเนปาลีหลายสาขาทั่วประเทศ มาร่วมทำพิธีอารตี บูชาองค์เทพด้วยไฟร่วมกัน เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมในพื้นที่หัวหิน และมีส่วนร่วมกิจกรรมอันดีงามของหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชน ตลอดจนกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ให้ดียิ่งขึ้น กิจกรรมในงานประกอบด้วยพิธีบูชาไฟเพื่อบูชาพระแม่ลักษมี เทพีแห่งความมั่งคั่ง โชคลาภ และความเจริญรุ่งเรือง โดยพราหมณ์ฮินดูจากประเทศเนปาลเป็นผู้นำพิธี การประกวดธิดาพระแม่ลักษมีรวมรางวัลนับล้านบาท การแสดงบนเวทีจากนักเรียนในพื้นที่ การแสดงจากชาวเนปาลที่ได้รางวัลชนะเลิศการประกวดที่ประเทศเนปาลเป็นต้น
มาลัยลอย